ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆนะครับ ตัว Surge Protective นะครับ Device นะครับ ตัวป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกินนะครับ แรงดันเกิน ทางสาย Lan นะครับ RJ 45 นะครับ ผมซื้อมาใช้กับตัวสาย Lan นะครับ สาย Lan จากผมจะพ่วงจากตัวเราเตอร์นะครับ ปกติจากเราเตอร์จะเข้า ตัวคอมพิวเตอร์ผมเลยนะครับ แต่ผมกลัวเรื่องช่วงนี้มันฝนตกนะ ฝนตกฟ้าผ่าบ่อย ผมกลัวเรื่องฟ้าผ่าทางสาย Lan นะพวกแรงดันเกินอะไรเงี้ยนะ ผมเลยซื้อตัวนี้มานะครับ เนี่ย ค่าตัวประมาณสามรวมค่าส่งสามร้อยห้าสิบบาทนะ ผมสั่งมาจาก Shopee นะ โอ้งานดีมากนะครับเนี่ย พี โอ อี แล้วก็ส่งไวนะร้านนี้ผมส่งไวมากนะครับ ส่งไวนี่อันนี้เป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือของเขานะ ตัวนี้คุณสมบัติเขานะครับ คือเท่าที่ผมใช้ ตัว Google Translate แปลนะคร่าวๆ ใช้ได้กับการป้องกันนะของระบบตรวจสอบสัญญาณที่รวมเข้ากับสัญญาณวิดีโอนะ สัญญาณควบคุมสัญญาณแรงใจไฟความเสียหายของโทรศัพท์เนื่องจากการเหนี่ยวนำให้เกิด แรงดันไฟฟ้าเกิน การใช้งานแรงดันไฟฟ้าเกินและการคายประจุ นอกจากนี้ยังใช้ได้กับการป้องกันแรงดันไฟฟ้า ไฟเกินของสัญญาณข้อมูลในระบบควบคุมภายในและสายสัญญาณพิเศษ ดี ดี เอ็น เช่นสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผมทดสอบแล้วนะตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่ผมก็ ใช้อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ ต่อสายดินนะครับ เห็นคุณเห็นสายเหลืองเขียวไหม ตัวนี้คือสายดินนะครับ เขาจะทำงานแบบ <coughs> เต็มระบบของเขานะหมายถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาก็คือต้องต่อสายดินนะ คุณเห็นสายที่เขาม้วนมากลมๆไหม อันนี้เขามีไว้ให้เราพ่วงสายดินนะ ผมยังไม่มีไอ้ตัวหลักมันหลักไอ้ไอ้แท่งทองแดง เดี๋ยวต้องไปซื้อก่อนนะครับ ผมตอนนี้แต่ว่าผมก็ ลองใช้งานดูก่อน โดยยัง ไม่ได้ติดตั้งสายดินนะ ผม test speed อะไรดูแล้วก็วิ่งเต็ม speed นะ พันพันเลยนะ พันเมกะบิตเลยนะ ของผมก็วิ่งเต็ม speed ดีนะครับ มันจะมีในส่วนของตัวนี้จะเป็นช่องเสียบสาย Lan นะครับ อันนี้ก็ใช้กับกล้องวงจรปิดได้นะ ได้ทั้งสองอย่างนะ กล้องวงจรปิด เพราะว่ามันเป็นพอร์ต RJ 45 นะ ใช้ได้เหมือนกัน มันจะมี Input Output นะ มีออกมีเข้านะ จากเราเตอร์ก็ Input เข้า Input แล้วก็ Output ออกไปเข้า ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ ย้ำอีกครั้งคือถ้าจะให้เขาทำงาน ครบถ้วนสมบูรณ์นะ ป้องกันได้เต็มที่นะครับ ก็คือต้องต่อสายดินนะ อันนี้ก็คร่าวๆนะสำหรับตัว ป้องกันนะแรงดันไฟฟ้าเกินนะ ทางสาย Lan นะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ